เอาถอดทำไมครับเนี่ย โอ้
เราจะบุกเบิกแล้วครับ
<laughs> ถอดออกแล้วครับ มันหนักรถครับ เอาเดี๋ยวจะเอาไปใส่คันสีขาว
หนักเหรอ ขาด
สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งครับ โอ้
เปี้ยงขาดหมดแล้ว
เรียบร้อย ขาดง่ายเนาะ
ขึ้นสนิม
ใส่มาถึงปียังพี่
ยัง
อู้ขนาดยังไม่ถึงปีอ่ะ ดูอ่ะ มันต้องเลือกงานเนาะ
ฮะ หมดเวลางานแล้วพี่ หมดเวลาทำการแล้ว
ถอดเสร็จเท่าแก่ว่าพรุ่งนี้วิ่งขี้
วิ่งดินโอ้ ยตายห่าเลย
พรุ่งนี้วิ่งขี้ตมเลยถอดเสร็จนะ ถอดเสร็จพรุ่งนี้เท่าแก่ว่าวิ่งขี้ตมวันหนึ่งก่อน
ใส่คืนนี้
เจ๋วเลยครับ ถ้าเป็นสว่านแบบนี้เจาะเข้าไหม เอาดอกเจาะเหล็กอะ
เข้าเหมือนกันแต่
ครับครับเดี๋ยวเช็คครับตา
ช้าหน่อย
แต่ว่าแบตมันก็หมดเร็วเนาะ
นั่น ขาดปีเลย
นี่ครับข้อเสียของแผ่นนี้ ก็คือ วิ่งหินใหญ่ ไม่ได้นะครับ วิ่งได้ แต่ว่ามันต้องหนากว่านี้หรือเปล่า ถ้าหนากว่านี้วิ่งได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
มันเหมือนกรีดออกเลย ไม่ไหวหรอก ขยันถอดเอาดีกว่า
โปรยเลยไหมพี่
นะ
อันเนี้ยโปรยเลยไหมตรงเนี้ย
เฮ้ยจะโดนรถตัวเอง
<laughs> นี่ออกแล้วแค่นี้เอง เหลือข้างหลังอีก ใช้เวลาถอดไม่ถึง10 นาทีครับ เวลาใส่เป็นชั่วโมง
ใส่ครึ่งวัน
ถอดเสร็จแล้วกลับบ้านเลยนี่
ตอนเสร็จแล้วเปลี่ยนแผนย้ายกลับ เรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อย
ขาดเบิร์ดขาดเบิร์ด
ขาด
ขาดปึ๊บ
เรียบร้อย ไอตัวพวกนี้เลยขึ้นสนิมมากกว่าเขานะ ข้างบน
ถ้าไม่ได้สัก3.6 เมตรเลยพอดีเลยนี่มัน3 เมตร
เอาเตรียมยกออกครับ เรียบร้อยแค่นี้เอง ง่ายๆเลยครับ ไม่ยากครับ เอา ติดอะไร
นี่ตัวขาดตัวนี้นี่
เรียบร้อย ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนยกออก ว่า จะเป็นยังไงครับ
ล่างมันผูแล้วผู3 มุม ก็เลยเอา
<coughs> แผ่นอะไรนะ PE อ่ะ แผ่น PE ออกแล้วครับ
เฮ้ยข้างหลังยิงอ่ะยิงแล้วไม่ใช่ป่ะ
ยิงแล้ว
นั่นน่ะ
มันขาด ยัง
ข้างหลังยังไม่ได้ยิงบ่ ข้างนี้นะ
นี่ไงนี่เหลือตัวล่างอีกนิดหนึ่งพี่ เอาออกแล้ว ร้อยครับ พ่อ เสียงอะไรหนู อู้ กระบะก็ถือว่าไม่ขึ้นสนิมนะใส่ตัวนี้ อ๋อต้องพับไว้ ยกคนเดียวก็ไหวครับนี่ โอ้
ลอกคราบก่อนลอกคราบก่อน
โอ้ เรียบร้อยครับ แค่นี้เอง
เดี๋ยวนะ
ยี่กระบะมันก็ไม่บุบที่ไหนพี่
นี่มันหมุนตรงกลางนี่แล้วมันก็ติด เป็นร่อง
เรียบร้อย ดู
ปะเขา
แต่ว่าก็ถือว่าไม่เป็นสนิมนะถ้าเราแต่ต้องเจาะรูระบายเอาไว้ เวลาเราจะใส่แผ่นตัวนี้
นี่มันเป็นหลุมมันเป็นแอนตรงกลาง เลยใส่นี่มันขึ้น ใส่รวม โอเค
แจ๋วเลย พรุ่งนี้เปลี่ยนแผนวิ่งดินก่อนวันหนึ่ง
เศร้า
<laughs> มันก็ไม่ติดล็อกพี่
แต่ได้ดินแบบนี้มันก็ติดหรอก
ทีมงานก็นี่ครับยามเย็นเล็งๆ ดูอาจารย์โอทำอะไรอาจารย์โอ
ฮะ
นี่ครับ
สบายแล้วทีนี้ มาโหลดหินกระได
ใหญ่เหมือนกันเนาะ ถ้าเราติดแต่พื้นมันก็ติดเหมือนเดิมเลยเนาะ
มันก็ติดข้าง
ติดข้างเหมือนเดิม เราต้องติดข้างด้วย
นี่มัน3 เมตรคูณ3 เมตร 50หนัก
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ทีมงาน